กำลังตรวจเช็คความพร้อมของรถ Accord คันนี้ ดูป้ายทะเบียนซะก่อน ดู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 จังหวัดอะไร
มาไกลมาไกล
มาไกลครับนครนี่นครสวรรค์ครับนี่ครับ
นครสวรรค์ครับ
เสี่ยเก่งครับ มาจากนครสวรรค์ โอ้โห
ครับ
มาไกลมากเลยนะ
ครับ
วันนี้ได้ทำรถไปแล้ว คือมาเก็บช่วงล่าง หลังจากทำเสร็จแล้วรู้สึกยังไงบ้างขับแล้ว
ดีครับ ดีกว่าเดิมเยอะ
เยอะเลยใช่ไหม
ครับ
อืม
นิ่มขึ้นเยอะเลย
นิ่มขึ้นเยอะนะ
ครับ
แล้วทำไมต้องเดินทางมาตั้งไกลมามาที่นี่
ก็ ชอบ
ชอบ
ติดตามเพจอยู่
ติดตามอยู่
ครับ
<laughs> ก็โอเค วันนี้ก็ถือว่าเป็นการรับรับชุดของช่วงล่างของโช้คสี่ต้น แล้วก็ลูกหมากแปดตัว พร้อมกับปีกนกแล้วก็ลูกหมากนะครับ เป็นโปรโมชั่นที่อยู่ในไลฟ์เสี่ยเก่งเขา เขาเขา เอฟ มา แล้วก็นัดกันมาทำวันนี้นะครับ ภาพรวมที่ทำแล้วชอบรถมากกว่าเดิมตอนแรกบอกว่าจะขายนี่ ตกลงจะขายได้ไม่ขาย
<laughs> ไม่ขายแล้วครับ
ไม่ขายแล้วนะ เฮ้ยถ้าเกิดจะขายจะประกาศให้เผื่อใครจะซื้อ โอเค วันนี้เสี่ยเก่งขอบคุณมากนะครับ มาตั้งไกลเลย
ครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอบคุณนะครับ